ครับเรื่องของฮิตติดใจนะครับ เรามาติดใจกันต่อกับเรื่องการทำเพื่อสังคมนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับพี่ตี๋ชาคริตดิเรกวัฒนชัยนะครับรองกรรมการผู้จัดการแผนกกิจการสาธารณะบริษัทเทสโก้โลตัสจำกัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตี
พี่ตี
สวัสดีครับ
สวัสดี
เจอพี่ตีทีไรเนี่ยนะครับ ก็หล่อขึ้นทุกทีทุกทีทุกที
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับสี่
เลย
ยังหนุ่มอยู่
ครับ
สิบเจ็ดแล้วครับผม
เลย
โอ้ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ
ว่าจะถามหมอกอล์ฟเหมือนกัน
อ่า
ครับ
มีคนชวนผมฉีดสเต็มเซลล์บ่อย
โอ
โอ้โห
มากเลยช่วงเนี้ย
้
เรื่องของความหนุ่มความสาวนะครับที่หลายท่าน
กระแสกำลังมานะพี่ก๊อฟ
สนใจเรื่องสเต็มเซลล์หมอก๊อฟเตือนไว้ก่อนเลยนี่เลยมีหมายสารมาเลยไม่ใช่หมายสาร
ใช่ น่ากลัวมาก
เอกสารเลยนะครับว่าศาสตราจารย์นายแพทย์กริงตั้งสง่าเนี่ยนะครับประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยเขาร่วมกับอายุรแพทย์เฉพาะทางเนี่ยห้าโรคนะครับคือประสาทวิทยาผิวหนังหัวใจไตแล้วก็โรคโลหิตวิทยาบอกว่าการนำสเต็มเซลล์เนี่ยนะครับจากไขกระดูกของตัวผู้ป่วยเองหรือพี่น้องเนี่ยมารักษาเนี่ยรักษาได้แค่ห้าโรคเท่านั้น
ครับผม ครับผม อืม มีอะไรบ้างครับพี่ก๊อฟ
ห้าโรคก็คือมะเร็งเม็ดโลหิตขาว
ครับผม
นะครับมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมะเร็งไขกระดูกฝ่อมะเร็งเอ่อเอ่อ multiple myeloma นี่เป็นชื่อของโรคเขานะครับแล้วก็โรคโลหิตจางพันธุกรรมทาลัสซีเมียไม่ได้บอกเลยนะครับว่ามีผลต่อเรื่องของการชะลอชรา
โลกใช่ อ๋อ
หรือ anti aging นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปใช้อย่างผิดวิธีโอกาสเสี่ยงต่อการติดเชื้อการอุดตันการปนเปื้อนสารเคมีตอนเขาไปเก็บเซลล์มา
ครับผม
หรือแม้กระทั่งเกิดมะเร็งร้ายแรงชนิดใหม่หลังจากการรักษาอันตรายมาก
ใช่เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสเต็มเซลล์เนี่ยเขาไปเก็บมาจากใครเนาะพี่ก๊อฟเนาะอาจจะไม่เข้ากับร่างกายของเราน่ากลัวมากๆใช่ครับ
นะครับ ใช่นะครับ อย. ยังไม่รับรองนะครับอย่าไปเสี่ยงอันตรายนะครับกลับเข้ามาเรื่อง
ขอบคุณมาก
งั้นพี่
นี้ดีกว่า
ครับ
ตีอย่าพึ่งนะครับอย่าเพิ่งทำสเต็มเซลล์นะครับ
อย่าเพิ่งไปฉีดนะอย่าเพิ่งนะครับมันเจ็บตัวด้วยง่ายๆที่สุดเลยนะครับไม่ต้องหาอะไรรุนแรงครับบำรุงผิวพรรณตัวเองดีสกินครับง่ายๆในขั้นตอนเดียวไม่ต้องเลเซอร์ไม่ต้องไปฉีดอะไรให้เจ็บตัวติดต่อโปรโมชั่นก็ติดต่อได้เลยตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับของคุณนานะครับ
ดีสกินนะครับผม ครับผม มา
อ่ากลับเข้ามาที่โลตัสกันต่อนะครับ
วันนี้ตอนของเราชื่อทำเพื่อสังคมครับผมเราเห็น
ใช่ครับ
ครับผม
ว่าโลตัสเนี่ยมีการทำความดีเพื่อสังคมเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
ใช่แล้วเราได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรครับพี่ตี
ก็ปัจจุบันนี้นะครับบริษัทจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จคงไม่ใช่
ครับ
ครับผม
เฉพาะมียอดขายอย่างเดียวจริงๆต้องเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทที่ดีด้วยนะครับคนคิดถึงเอ่อคิดถึงบริษัทที่ประสบความสำเร็จก็จะคิดถึงความ
ครับ
ความความเก่งในเรื่องของการตลาดเก่งในเรื่องของการผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ๆ
เออเออเออ ครับผม
ครับผม
ราคาดีๆแต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นในสมัยก่อนมันพอแต่เดี๋ยวนี้ไม่พอครับเราต้องดูถึงความ
อืม
ความเป็นบริษัทที่ดี บริษัทที่ใส่ใจคนไทย ใส่ใจชุมชน เพราะฉะนั้นก็เป็นแรงบันดาลใจไม่ให้เฉพาะ เทสโก้ โลตัส เท่านั้นนะครับ
ครับผม
ทุกๆบริษัทตอนนี้ก็พูดถึงการส่งเสริมให้คนใช่ให้พนักงาน
ทำดีเพื่อสัง
แล้วก็ให้บริษัทเองมีโอกาสทำดีกับสังคมซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นจำเป็นอย่างมากที่จะทำให้บริษัทนั้นนะดูแล้วเป็นบริษัทที่เป็นคนดีฮะ
อ๋อ ใช่ครับ และกิจกรรมหนึ่งที่โลตัสร่วมกับรายการฮิตติดหมอของเราก็คือ
อืม ฮิตติดจอในใจคุณใช่ครับ
ฮิตติดจอในใจคุณใน โลโก้ของรายโปสเตอร์เนี่ยก็จะมีโลตัสร่วมด้วยเพราะ
ใช่ครับ
ครับผม
ว่าเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะครับ ถ้าเรามาทำให้สนุกสนานเนี่ยนะครับ รับรองว่าคุณผู้ชมก็จะมีสุขภาพที่ดีและจิตใจดี แล้วก็ทำสิ่งดีๆต่างๆเพื่อคนอื่นได้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ อ่า
คุณผู้ชมนะครับสามารถโทรมาร่วมสนุกกับรายการของเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ ถึง ห้า นะครับวันนี้
แต่ว่าวันนี้โลตัสมาทั้งทีไม่ธรรมดาครับ
ใช่
ยังไงครับไอซ์เมื่อกี้เมื่อกี้เราเห็นถุงถุงผ้าถุงเล็ก
มีของแจกเต็มแน่นอนเลย มีถุงเล็กถุงเล็กนะนี่แล้วก็มีถุงใหญ่ด้วยแต่ว่า
นี่ ถุงใหญ่นี่
ต้องเล่นเกมของเราให้ชนะ
แต่ถุงใหญ่เนี่ยนะครับ ในถุงเนี่ยมีเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็มีสมุดมีเอ่อดินสอมีถุงกระเป๋าผ้าเนี่ยครับ
เนี่ยมีเสื้อมี สมุด กระเป๋าดินสอนะครับ ได้ถุงด้วยนะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ
ทุกอันนี้จะเป็นเรื่องของคือถุงที่เป็นถุงผ้าใช้สำหรับจับจ่ายได้นะครับ
อ่ะ ครับ
อ่าครับผม
เสื้อก็เป็นเสื้อที่พิเศษนิดนึงเป็นเสื้อที่
เดี๋ยวเราจะมาพูดกัน
ที่มาทำมาจากวัสดุที่รีไซเคิล
อ่า ใช่
ครับผม
แล้วก็กระดาษสมุดในนี้ก็จะเป็นสมุดรีไซเคิลเหมือนกัน
รีไซเคิลหมดแต่ว่าคุณผู้ชมที่โทรเข้ามานะครับ ต้องเล่นเป่ายิงฉุบกับพี่ตีก่อน
ใช
อ่าปรับยิง่ฉุบเลย
เป่ายิงฉุบนี่มีอะไรบ้างไอ้
ก็ค้อนเงินในกระดาษปกติเลยครับพี่ก๊อฟที่เราเคยเล่น
ใช่ถ้าคอถ้าถ้าถ้าคุณผู้ชมเลือกค้อนแล้วพี่ตีเลือกกรรไกรชนะพี่ตีเอาของรางวัลชิ้นใหญ่
เอาของไปเลยชุดใหญ่
อืม
นะครับค้อนชนะกรรไกรกรรไกรชนะกระดาษและกระดาษชนะค้อน
ใช่แต่ถ้าเกิดแพ้ก็ได้เป็นของถุงเล็กเนาะถุงเล็กไปอ่ะโทรมาร่วมสนุกได้นะครับ
ชุดเล็กอ่าครับมาถามพี่ตีต่อเลยนะครับ ก็อย่างเรื่องของกิจกรรมล่าสุดที่ทำเพื่อสังคมของ เทสโก้ โลตัส เนี่ยมีเรื่องของปลูกต้นไม้เก้าล้าน
ครับผม
ยังไงครับอันนี้
ตอนนี้เราช่วงนี้เราพูดเรื่องของเอ่อความใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะ
ครับ
ครับ
ครับโดยที่สิ่งที่เราทำก็คือว่าเราทำสามด้านเลยด้านแรกก็คือว่าเราดูตัวเราเองก่อนนะครับเราดูเอ่ออาคารของ
ผม
เทสโก้ เนี่ยก็เป็นอาคารที่ อาคารสีเขียวเราเปลี่ยนหลอดไฟไปหนึ่งแสนสองหมื่น
อืม
ดวงในช่วงเอ่อหก
อืม
อือฮะ
เดือนที่ผ่านมานะครับเพื่อให้เป็นหลอดที่ประหยัดไฟแล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับแล้วเราก็มีโครงการปลูกต้นไม้ชื่อโครงการเก้าล้านกล้าแปดสิบพรรษามหามงคลเพิ่งจะปลูกจบไปเมื่อตอนปลายเดือนที่แล้ว
ครับ อ๋อ ไปปลูกที่ไหนกันครับ
เอ่อล่าสุดที่สุดท้ายที่เราปลูกเนี่ยต้นที่เก้าล้านเนี่ยเป็นต้นมเหสักศักดิ์สยามมินปลูกที่
โอ้โห
อืม
เอ่อจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับโอ้โหเยี่ยม
โหนี่
ก็
เลย
ใช้ระยะเวลารวมประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตีเจ็
เจ็ดปีครับผม
เจ็ด
ดปีได้
ค่อยๆ
ปี
เก้าล้านต้นนะครับ
ปลูกไปครับผมแล้วก็กิจกรรมล่าสุดตอนนี้ก็ก็พูดถึงของการรณรงค์การลดใช้ถุงพลาสติกวัน
โอ้ ถุงพลาสติก
อ่า
นี้ก็เลยมีมีเกมมาให้เล่นนะครับ
เอาถุงพลาสติกมาเนี่ยแหละ
ใช่
มี
ครับโอ้โหผมสงสัยจริงๆเลยเก้าล้านต้นนี่ใครเป็นคนไปนับฮะเนี่ย
เราเรานับจากกล้าครับแล้วก็ปลูกไปเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
เราก็จะมีการดูแลในช่วงเวลาสองปี
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลแล้วก็ถ้าเกิดตายก็ปลูกซ่อม
อ๋อดีครับ
นะครับแล้วพอมันสูงขึ้นมาประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยประมาณสองปีมันก็จะสูงกว่าวัชพืชมันก็ควรจะโตแต่ถ้าเกิดว่ามันอาจจะตายด้วยไฟป่าเรื่องอะไรเนี่ย
ครับ แล้วก็ช่วยอีก
ก็โดยใช่โดยอัตราอัตรารอดประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าร้อยต้นก็เกือบเกือบเก้าต้นที่รอดครับ
ครับ โอ้ดีจังเลยครับอ่ะมีสายโฟนอินนะครับเข้ามาร่วมคุยกับเรื่องของกิจกรรมเพื่อสังคมของ
อืม
เทสโก้ โลตัสสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับชื่อคุณอะไรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อคุณอะไรครับ อ่าคุณเขียวหวานนะครับผม
คุณเขียวหวานแฟนรายการของเราเลยนะครับอ่าวันนี้นะครับมาพูดคุยกับโลตัสหน่อยครับ
ปกติคุณเขียวหวานไปใช้บริการโลตัสบ่อยไหมครับ บ่อยมาก
อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับรู้ใช่ไหมครับว่าโลตัสเขามีเรื่องของถุงผ้าด้วย สามารถหยิบไปจับจ่ายที่โลตัสได้นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติก
ครับผมแล้วก็ถ้า ใช่ครับผมแล้วก็ถ้าไม่ไม่ใช่ถุงพลาสติกเราก็ให้อ่าคะแนนเป็น Green Point ยี่สิบ แต้มด้วยครับ
อืม
Green Point เอาไปทำอะไรครับ
ก็แลกเป็นเงินอยู่ดีครบสาม
โอ้
เดือนฮะสะสมไปฮะ
น่าสนใจนะครับ คุณเขียวเขียวหวาน
มีแต่ได้กับได้นะครับนี่เรา
นะฮะอ่าตอนนี้คุณเขียวหวานต้องเลือกครับ
วันนี้
ว่าจะเอาค้อนกรรไกรหรือกระดาษ
มาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกันครับ
เลือกครับ
เอากรรไกรอ่ะพี่ตีเลือกหนึ่งอันครับ
กรรไกรครับพี่ตีเลือกครับอ่า เลือกหนึ่งในสามครับ
ชูเลยครับพี่ตี
กรรไกรเสมอ
อ้าว
กรรไกรเสมออ่ะอีกรอบนึงนะครับ
กันเลือกใหม่เลือกใหม่เลือกใหม่อีกรอบหนึ่ง
คุณเขียวหวานเอาอะไรครับ
จริงๆเอาเหมือนเดิมก็ได้กรรไกรเหมือนเดิมพี่ตีเลือกใหม่
อ่าเหมือนเดิมอ่าเหมือนเดิมอ่ะพี่ตีเลือกอีกรอบ คอนนะ
ค้อน
โอ้
ครับอ่า
ผมชนะ
<laughs> เอาถุงผ้าเล็กไป
เดี๋ยวเราแจกเป็นถุงผ้าเล็กนะครับคุณเขียวหวาน
นะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ ต่อกันนะครับ แล้วเรื่องของกิจกรรมเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของการลดใช้ถุงเนี่ยครับเอ่อเห็นก่อนหน้านู้นปีที่แล้วก็มีรณรงค์ไปทีแล้วนี่
ใช่ครับเป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้ครับผมจริงๆเรา
นะครับ
ครับผม
รณรงค์มาตั้งหลายปีแล้วปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีโครงการแล้วก็มีโฆษณาไปทำเป็นเรื่อง
ครับ อืม ครับ
เป็นราวเลยเนี่ยก็ลดไปได้ แปด ล้านใบนะครับจริงๆแล้ว
โอ้
อืม
ก็ลดถุงถุงพลาสติกก็คือลดขยะให้กับโลก
อ่าฮะ
ใช่ครับ
นะครับปีนี้เราก็เลยตั้งใจที่จะทำแล้วก็มีเป้าหมายที่จะลดให้ สิบสอง ล้านใบ
ครับ
อืม
โดยสิ่งที่เราทำก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างเราแต่ว่าเราทำให้เข้มข้นขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็เราทำโดยการเชิญชวนให้ลูกค้าเนี่ยบางครั้งซื้อชิ้นสองชิ้นก็ไม่ต้องรับ
อืม
ไม่เอาถุงเนาะ
ถุงก็ได้
ครับ
นะก็ก็ได้รับแต้มด้วยแล้วก็จะแสดงว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนช่วยโลกได้นะครับโดยการไม่รับถุงพลาสติกเท่านั้นเองฮะ
อืม ดีจังเลยแล้ว
ผมเองก็เจอกับตัวแล้วนะไปช็อปที่โลตัสมาแล้วก็พนักงานที่แคชเชียร์ถามว่ารับถุงไหมคะถ้าไม่รับถุง
ใช่
ครับผม
เนี่ยจะได้กิน point เพิ่ม
กินพอยต์
ครับผม
แม่ผมก็ทันทีเลยครับว่าไม่เอาถุง
ถือห่อกลับไปเลย
ก็ใส่ใส่รถเข็นแล้วก็
ใส่
อ่าเคยเขียน
เข็นกลับ
รถเข็นได้
กลับไป
ไปใช่
ใส่รถเข็นได้ครับ
อ่าอันนี้ที่เราเห็นครับเป็นเสื้อยืด
ครับผม
อ่า
เสื้อยืดตัวนี้มันรักโลกยังไงครับ
มันดียังไงครับพี่ก๊อฟ
เป็นเสื้อยืดที่ทำจากขวดพลาสติกครับที่เป็นขวดน้ำที่เราเนี่ยฮะแล้วก็จะไป
ฮะ
อืม
ย่อยแล้วเป็นเส้นนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ออกขายนะครับท่านได้ก็จะได้ไปก่อนเลยนะครับจะประมาณปลายเดือนนะครับก็
ครับ โอ้ คือเอาส่วนประกอบของเส้นใยที่มาจากขวดน้ำเนี่ยมาผสมกับใยผ้าหรือเปล่าครับ
แทน ใช่แทนโพลีเอสเตอร์ไปฮะก็ก็ดี
อ๋อ
อืม
ว่าไม่ต้องทิ้งมันแล้วก็ใช้ไปแล้วก็ก็มีประโยชน์นะเอาเอาเอาของรีไซเคิลมาใช้
อืม
นิ่มนะครับพี่ก๊อฟนิ่มเนาะ
อีกครั้งหนึ่ง
เออนิ่มมาก
นิ่มครับนิ่ม
ไม่ได้รู้สึกว่าระคายเลย
เลยใส่สบาย
แต่จะอุ่นฮะใส่หน้าหนาวจะดีกว่า
อุ่น
อ่าเหมาะกับใส่หน้า
นะโอเค
ใกล้หน้าหนาวละ
หนาวเนาะ
อ่ามีคุณผู้ชมโทรมาด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ
คุณผู้ชมอยากได้เสื้อแล้วล่ะครับ ชื่อคุณอะไรครับ
ครับ
คุณ
คุณอะไรนะ
คุณอู๊ดนะครับโทรมาจากไหนเอ่ย
คุณอู๊ดนะครับ คุณอู๊ดนครปฐมนะครับ
นครปฐมนะครับคุณอู๊ดใช้บริการโลตัสบ่อยไหมครับ
โอ้
ปกติชอบไปโลตัสใหญ่หรือว่าไปตลาดโลตัสอย่างนี้ครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โลตัสใหญ่เลยเนาะ
อ่าเป็นความจำเป็นแล้วครับตอนนี้ที่คุณอู๊ดจะต้องเลือกกับเรานะครับ
เป่ายิงฉุบครับคุณอู๊ด
ปล่อยยิงฉุบกันก่อนคุณอู๊ดเลือกค้อนกรรไกรหรือกระดาษครับ
กระดาษครับ
กระดาษพี่ตีต้องเอาให้ได้อะไรเอ่ย
ผม
ถ้าพี่ตีได้ค้อนเขาถึงจะได้ชิ้นใหญ่นี่
ต้อง
เป็นกำลังใจให้
นี่อะไรครับ
กระดาษเสมอ
กระดาษช
กระดาษ
ครับ
อเด็ก
เสมออ่ะเลือกอีกรอบนึง
อีกรอบครับพี่ตีอีกรอบ ครับ
เอาอันเดิมอ่ะเลือกใหม่ครับ กระดาษ
ปึ้ง
ค้อนโอ้โห
ค้อน เอาชนะไปนะครับ
ถุงใหญ่ครับ ดีใจด้วย
ถุงใหญ่นี้ไม่ได้มีแค่ถุงนะพี่ก๊อฟ
ไม่ใช่มีแค่ถุงครับ นี่เสื้อด้วยครับ เสื้อนะครับ มีสมุดที่บอกว่าเป็นกระดาษรีไซเคิลนะฮะแล้วก็มีเยอะ
เสื้อ ครับผม
เป็นกระดาษครับผม
แยะเลยถุงผ้าอะไรเยอะเต็มไปหมด
ใช่
ครับผม
เลยนะครับ
ฝากชื่อที่อยู่ไว้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งไปให้นะครับคุณอู๊ดขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม อ่ะ มาต่อกันครับ
อ่ะตอนนี้เราพูดถึงกิจกรรมที่มีอยู่แล้วและกิจกรรมในอนาคตของโลตัสแล้วครับพี่ตีเรามีวางแผนอะไรไว้บ้าง
พี่ ครับเรื่องหลังจากตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะมีโครงการสินค้าที่เขาเรียกว่า Green Product นะครับ
อืม
ครับ
เราทำร่วมมือกับทาง
ครับ
Unilever ก็จะมีสินค้าที่ที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะลืมไปแล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อใช้เนี่ยบางครั้งเราเลือก Green Product ก็ได้เช่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เป็นน้ำเดียว
อืม
ก็ช่วยประหยัดน้ำหรือสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็เราจะมี
อืม
อืม
สินค้า Green Product Green Product ภายในสัปดาห์หรือสองสัปดาห์เพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อก็จะได้
อื ม
Green Point ด้วยเหมือนกัน
โอ้ดีจัง
แล้วก็เราก็จะมีป้ายบอกว่าสินค้านี่บางครั้งเนี่ยเลือกสินค้าเช่นผงซักฟอกนะครับ
อืม
ครับ
หรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันก็มีหลายรุ่นแต่รุ่นนี้อาจจะ
ได้
ประหยัดประหยัดน้ำมากกว่า
อ๋อได้
อ่
อะไรเงี้ยซึ่ง
Green Point เยอะกว่า
า
ก็เลือกอันนี้ไปก่อน
ด้วยฮะก็เป็นการเป็นแรงจูงใจด้วยครับผม
อ่า มีอีกสายหนึ่งเข้ามานะครับ ดูซิว่ามีการใช้อะไรที่เพื่อสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะเพื่อสังคมไหมนะครับ
ลดโลกร้อนบ้างไหมอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับ คุณอะไรครับ
วายค่ะ
คุณวายนะครับ จังหวัดไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
ครับผมสอบถามนิดนึงนะครับว่า
กรุงเทพนะครับ
เอ่อ มีการใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่ดูแลสิ่งแวดล้อมบ้างไหมเอ่ย
เอ่อยังไงนะเอ่ย <laughs> จริงแล้วเหรอ
ใช้ถุงพลาสติกเยอะไหมช่วงนี้
ก็พยายามลดค่ะใช้ถุง
อ่า
ดีแล้ว
ผ้า
อ่า
ครับ
เนี่ยเห็นไหมครับ
พยายามลดนะ
แค่ช่วยลดช่วยกันประหยัดไฟก็ช่วยกันแล้ว
ดีกว่าแค่ปิดไฟที่เกินเนาะนะ
ประหยัดไฟก็ได้แล้ว
ครับผม
ครับ อ่ะคุณวายมา
ปรับแอร์มาที่ยี่สิบห้าองศาก็ได้
เป่ายิงฉุบกับพี่ตีกันดีกว่า คุณวายเลือกก่อนครับ ค้อนกรรไกรกระดาษ
อ่ากรรไกรแล้วกันค่ะ
กรรไกรครับพี่ตี
กรรไกรพี่ตีต้องได้กระดาษ
ผมต้องได้กระดาษผมได้กรรไกร
กรรไกรเสมอ
กรรไกรเสมอ
เสมออีกแล้ว
อ่ะเลือกเลือกอีกรอบ
ครับ
โอเค
คุณวายจะเปลี่ยนไหมครับ
อ่าไม่เปลี่ยนค่ะ
กรรไกรเหมือนเดิมหรืออย่างอื่น
กรรไกรเหมือนเดิมครับ
กรรไกรเหมือนเดิม
ตรึง
กระดาษได้ถุงใหญ่ไปเลย
กระดาษครับเออ
เซตใหญ่ไปเลยครับผมยินดีด้วย
เดี๋ยวเราให้ถุงสีชมพูเนาะเพราะว่าเป็น
นี่ อ่ามีถุง
ให้
คุณวาย
สีชมพู
เรามีสอง
เป็นผู้
ด้วย
สีเดี๋ยวมีสีชมพูครับ
อ่าเรามีสองสี
ใช่สีชมพูไปด้วย
สีชมพูสำหรับสุภาพ
เดี๋ยวเราให้
นะฮะ
สตรีเลยครับ
สีชมพูไปนะครับ
ดีใจด้วยแสดงว่าช่วงนี้คุณวายนี่จะต้องไปช้อปปิ้งกับโลตัสเราเยอะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับผมฝากชื่อที่อยู่ไว้นะครับขอบคุณครับ
ๆนะครับขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ อ่า ต่อเลยนะครับ แล้วเรื่องของโปรเจกต์ของ Green Point เนี่ยครับ เอ่อ ผมอยากรู้จริงๆ ถ้าเกิดสมมุติเราแค่ไม่ใช้ถุงพลาสติกเนี่ยนะครับ เราเดินเข้าไปในนั้นเนี่ย
อืม
แล้วเราแบบว่าเราไปช่วยช่วยห้างเขาประหยัดอย่างอื่นได้ไหมฮะ
จริงๆก็ได้นะครับ
<laughs> เราจะได้ point ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วโดยวิธีที่เราให้เนี่ยคือเมืองไทยต้องบอกว่าเมืองไทยเราช้ากว่าต่างประเทศที่ทางทางยุโรปนิดนึง
เออ ครับ ครับผม
ครับผม
ยุโรปเนี่ย ถ้าซื้อของอาจจะต้องจ่ายเงินเพื่อเพื่อซื้อถุงพลาสติก
ซื้อถุง
อืม
เลย
ใช่ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ในร้านร้านดังๆทั่วไปก็ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราคงทำอย่างนั้นอาจจะยังไม่ถึงเวลาซึ่งสักวันหนึ่งนะผม
ครับ
อืม
ว่าอีกสิบปีข้างหน้าอาจจะต้องถึงเวลาอย่างนั้นละแต่ตอนนี้เราก็ใช้วิธีการขอบคุณลูกค้าที่ลดใช้ถุงพลาสติกนะครับโดยการให้แต้ม
อืม ใช่
Green Point แล้วก็ในสาขาเราก็จะมีถุงผ้านะครับในแบบต่างๆเนี่ยวางขายอยู่ง่ายๆมูลค่ายี่สิบห้า
อืม
บาทเองนะครับแล้วก็เรา
โอ้ดี
อืม
ก็จะเกิดว่าเออเราก็แนะนำว่าไม่มีถุงผ้าบางทีก็ถ้ามันเอารถมาก็เข็นใส่รถไป
ใส่รถตัวเองเขา
ใช
นะครับ
่
ไม่เขาจะไม่นึกว่าขโมยเหรออย่างนั้น
ไม่ต้องใช้ ก็ไม่ไม่ใช่เราจ่าย
เราจ่ายตังค์แล้วนี่มีสลิป
จ่ายแล้วมี
ตังค์แล้วนะฮะ
เหมือนที่ไอซ์เคยทำ
สลิปอ่า
ใช่ครับ
ใช่เขียนกลับเลย
อ๋อเคยทำนี่คือเคยทำแบบขโมยอ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ขโมยพี่ไม่เอาถุง
เอ๊ะแล้วถ้าเกิดสมมุติเราเอาอย่างสมมติเราจะซื้อแชมพูซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเราเอาขวดเก่าเราแล้วไปขอเติมอย่างงี้ได้ไหม
ครับผม อันนี้ก็
มันจะได้เหรอพี่
อันนี้ผมว่าเดี๋ยวเราคุยกันหลังหลังไมค์
นะ <laughs> อ่ามีสายรอ
อันนี้ออกแนวขโมยของจริงพี่ก๊อฟสวัสดีคุณผู้ชมดีกว่าสวัสดีครับ
<laughs> มีสายรอครับมีสายรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณอะไรครับ
ชื่อคุณอะไรครับ
นิดค่ะ
คุณนิดนะครับ
คุณนิดโทรมาจากไหนเอ่ย
นครราชสีมาค่ะ
โคราชนะครับ
นครราชสีมานะครับอ่า
อืม
อ่านครราชสีมา
คุณนิด
ผมกำลังจะไปโคราชวันพฤหัสนี้เลยครับผมครับ
นี่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอนิดนึงนะครับนครราชสีมาคุณนิดหรือคุณไรก็ตามนี่ขอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทีมงานเราด้วยเพราะว่าคราวที่แล้วนี่ยังส่งข้าวสารไปไม่เรียบร้อย
อ่า
นะครับอ่าเดี๋ยวฝากเบอร์ไว้ข้างหลังด้วยแล้วกันอ่าตอนนี้โคราชที่โลตัสที่โคราชเป็นไงครับได้เดินช้อปปิ้งบ่อยไหมครับ
ครับผม
ประจำค่ะซื้อ
ประจ
ประจำ
ขอบคุณ
โลตัส
พี่
บ่อย
<laughs> ผม
ตีลุ้นอยู่
มาก
ผมลุ้นทุกคำพูดเลยครับผมลุ้นทุกสาย
ำอ่า งั้นวันนี้เรามาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกันนะครับ
อ่ะ ถ้าประจำเนี่ยขอให้ชนะพี่ตีนะ
คุณรายเรื่องมาครับค้อนกรรไกรกระดาษครับเออคุณนิดครับ
อ่า เอาคุณนิดครับคุณนิดเลื่อนมาค้อนกรรไกรกระดาษครับ
กรรไกรค่ะ
กรรไกรครับ
กรรไกรพี่ตีครับ พี่ตีได้กระดาษเอ้าถุงใหญ่ไป
กระดาษโอเค
สีชมพูฮะเดี๋ยวให้
เสีย
เดี๋ยวเรา
สีชมพู
ผู้
จัดถุงสีชมพูไปให้นะครับฝากชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับผม
นะ เบอร์โทรด้วยนะครับเอาให้ครบเลยนะครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อ่า
อืมนะ
กิจกรรมดีๆของโลตัสเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับเท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการอ่าใช้น้ำรีไซเคิลด้วยแล้วก็มี
ครับ
ใช่ครับ
การ แยกขยะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม เรามีสาขาหนึ่งตรงเอ่อตรงบางถนนสุขุมวิทตรงบางพระครับผมเป็น
บางพระ
ครับผม
อาคารที่เรียกว่า Zero Carbon
อ่
อืม
เป็นอาคารที่เราเราเราผลิตเรามีแผงโซลาร์เซลล์เต็มหมดเลยประมาณ
า
ครับ
ครับผม
หนึ่งไร่ ผลิตไฟฟ้าในใช้เอ่อในช่วงกลางวันเรามีการเก็บน้ำแถวนั้นฝนตกเยอะฮะเก็บน้ำแล้วก็บำบัดหนึ่งครั้งมา
อืม ครับผม
อืม
ใช้ล้างพื้นมาใช้ในห้องส้วมนะครับกดชักโครกที่สาขานั้นก็คือเป็นน้ำฝนที่เราทำเองแล้ว
อ๋อ
โอ้ดีมาก
ก็จะมี car care ซึ่งเป็น car care ที่ใช้น้ำฝนน่าจะแห่งเดียวในในประเทศไทยเห้มือนกัน
โอ
แล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นอะไรที่เราของไอเศษอาหารเหลือแล้วก็มาทำเป็นไบโอแก๊สก๊าซชีวภาพเพื่อทำกับข้าวแต่ก็ได้นิดหน่อยนะครับได้เป็นไฟอ่อนๆต้มแกงได้ผัดฉ่าอะไรเงี้ยไม่ได้แต่ว่าเป็นการประหยัดไฟได้คือเราใช้หนึ่งใช้พลังงานหนึ่งเราก็เอ่อประหยัดแล้วก็ทดแทนหนึ่ง
โอ้ดีจังเลยอ่ะ ครับ อันนี้นี่ถ้าเกิดมีหน่วยงานไหนเข้าไปขอดูงานได้ไหม
อืม
ได้เลยครับได้เลยนะครับติดต่อไปที่ทาง
เต็มที่เลยนะครับ
Tesco ในเว็บไซต์ได้เลยนะครับทาง
โอ้เยี่ยม
อืม
โรงเรียนหรือว่าจากใครก็ตามที่สนใจนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเอ่อกลุ่มใหญ่ๆผมอาจจะแวะไปเอ่อให้การต้อนรับด้วยตัวเอง
ไปให้กำลังใจอ่า
อา
ด้วยฮะ
ครับนี่สิ่งดีๆ
เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมาก่ๆเลยนะ
ใช
แต่ต้องต้องนัดเข้าไปก่อนว่าไปวันไหนนะครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
สิ่งดีๆเพื่อสังคมวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ตีมากๆเลยที่ให้โอกาสมาแวะเยี่ยมเยียนชาวฮิตติดหมออีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าหมอกอล์ฟและทีมงานก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเพื่อสังคมอย่างเดียว ให้ตัวเองดูแลสุขภาพที่ดีด้วยนะครับจะ
ใช่ครับ
ครับผม
ได้อยู่ช่วยสังคมและคนอื่นๆได้นานๆ
ครับผม
ครับผม
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับพี่ตี
ฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตีขอบคุณ
ครับผม เ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ดี๋ยวเบรกหน้าเรามาฮิตส่งท้ายกันครับ